หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง ทางคุณแพรวพราวเนาะ คุณแม่ของน้องโตเกียว คุณแม่ของน้องนาริตะเนาะพี่น้องเนาะ มาโพสต์ล่าสุดพี่น้อง ในส่วนของสิจัดงานวันเกิดนะ ให้น้องโตเกียว วันที่ 19 นี้พี่น้อง ประเด็นก็คือว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็คือ เพิ่นสิไปส่งน้องโตเกียวมื้ออื่นพี่น้อง วันที่ 17 ก็คือ ก็แย้มๆ มาตกลงกันไว้ว่าทางผู้ใหญ่บ้านนี่สิไปส่งน้อง ทางแพรวพราวก็ออกมาโพสต์ล่าสุดพี่น้องหมาดๆ เลย 1 ชั่วโมงที่แล้ว รอบพิเศษนาริตะไลฟ์รอบที่ 212 แฮปปี้เบิร์ธเดย์น้องโตเกียว ก็คือนาริตะไลฟ์ EP 212 พี่น้อง ในวันที่ 19 มิถุนา 2567 อันนี้ก็คือคนก็มองว่าเป็นการโพสต์แบบว่ากดดันอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือฝั่งผู้ใหญ่บ้านนี่ ให้ฟ้าวเอาน้องโตเกียวไปส่งหรือเปล่า หรือว่าจั่งใด ย้านแบบว่าผู้ใหญ่บ้านบ่เอาลูกไปส่งบ่ หรือจั่งใดประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางเอฟซีบางท่านที่เขามาคอมเมนต์ไว้เนาะ แล้วในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ล่าสุดประมาณ 40 นาทีที่แล้วเพิ่นก็ออกมาโพสต์ ก็คือสิมีการจัดฉลองล่วงหน้าให้กับบอสเกียวว่าซั่นว่า จัดงานวันเกิดล่วงหน้า ฉลองวันเกิดบอสโตเกียวเจ้าของค่ายที่แท้จริง คืนนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปพี่น้อง อันนี้พี่น้องก็ถ้ารับชมได้พี่น้อง ในส่วนของน้องโตเกียวก็สิเตรียมเป่าเค้กมื้อแลงพี่น้อง ก็คือวันเกิดจริงวันที่ 19 มิถุนา แต่ว่าพ่อบิ๊กนี่ต้องไปส่งน้องโตเกียววันที่ 17 พี่น้อง ก็คือมีนัดกันกับทางคุณแม่เนาะ เฮาก็มาถ้าลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง แต่ก็มีทางเอฟซีทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ก็คือแบบว่าเพิ่นก็เห็นในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านนี่ดูแลน้องโตเกียวอย่างดีเลย เลี้ยงลูกดีคักแท้ประมาณนี้ อยากให้น้องโตเกียวมาอยู่ขอนแก่นกับพ่อบิ๊กเด้ประมาณนี้ ก็คือแบบว่าอยากให้น้องโตเกียวนี่ไปอยู่กับพ่อเลยจั่งซี้นะพี่น้อง มีบางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ฝันว่าแม่แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คืนดีกัน ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า ขอให้ฝันเป็นจริงด้วยเถิด อยากเห็นและอยากให้มาจัดงานวันเกิดน้องโตเกียวด้วยกันจังเลย เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางเอฟซีเพิ่นฝันแบบนี้พี่น้อง อันนี้พี่น้องคิดเห็นแบบใดว่าอยากให้เขาเจ้ากลับคืนหากันบ่ หรือว่าจั่งใด ไปจัดงานวันเกิดให้ลูกนำกันจั่งซี้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าบางท่านมองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาถ้ารับชมในส่วนของที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิจัดงานวันเกิดให้น้องโตเกียวมื้อแลงนี้พี่น้อง 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เฮาก็มาถ้ารับชมในส่วนของความน่ารักของน้อง แฮปปี้เบิร์ธเดย์น้องโตเกียวกันพี่น้อง เจ๊ดวงก็ขออนุญาตลาไปก่อน ถ้ามีแนวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ สวัสดีจ้า